อีนาเกรดออกหรือยัง
ออกแล้วแม่
ไปเอามาให้แม่ดูเดี๋ยวนี้
แม่จะดูทำไม
ก็แม่อยากรู้ไปเอามาให้แม่ดูเดี๋ยวนี้
ก็ได้ค่ะ แม่ นี่ค่ะ เกด
ไหนเอามาดูสิ ว้ายทำไมมึงได้เกรดน้อยจังอีนา
โอ้ยแม่ หนูไม่ได้เก่งขนาดนั้น หนูมีสมองแค่นี้แหละ
ไม่ได้มึงเป็นลูกกูมึงต้องฉลาดเหมือนกูมึงไม่เห็นเหรอคนข้างบ้านเขาได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะทำไมไม่ดูเขาเป็นตัวอย่าง
โอ้ยแม่ ไม่ติดศูนย์ติดรองมันก็ดีแค่ไหนแล้ว
มึงนี่นะไม่เคยตั้งใจเรียนเลยนะเลิกเรียนมันก็เล่นแต่โทรศัพท์กดแต่โทรศัพท์มึงทำไมไม่ตั้งใจเรียนมั่ง
ก็หนูไม่ได้ฉลาดเหมือนลูกข้างบ้านนี่แม่
เวลาแม่พูดมึงอย่าเถียงนะอีนะนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวสิบ๊อบนะทีรักก็พูดกับลูกดีๆสิมึงอย่ามายุ่งกูกำลังสอนลูกอยู่ไม่เห็นหรอก็สอนมันดีๆสิจะไปด่ามันทำไมหุบปากเดี๋ยวนี้นะเอาเงินนี้ให้แม่แก
โอเคค่ะพ่อ
ทำอะไรกัน
เปล่าค่ะแม่เปล่าค่ะเปล่าค่ะไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เวลาแม่สอนฟังฟังเดี๋ยวนี้
แม่อะหนูเอาให้
อุ๊ย <laughs> ลูกเอาตังค์ให้แม่ด้วย <laughs> ลูกได้เกรดแค่นี้ก็พอแล้ว ลูกแม่นี่เก่งที่สุดที่สุดเลย
หนูให้เงินแล้วเสียงเปลี่ยนเลยนะแม่
อะไรลูกแม่ไม่ได้เห็นแก่เงินจริงๆนะลูกนะเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะแม่ไปก่อนนะ
ขอบคุณนะคะพ่อที่ช่วยหนูไว้
ไม่เป็นไรจ้าลูก